กลับมาอีกครั้งกับการสอนตั้งค่ายิงหัวและการวางเป้าแบบละเอียด ของมือถือรุ่น vivo แผ่นล่าสุดอัปเดตล่าสุด รับรองว่าท่านผู้ชมดูจบไปติดหัว100%แน่นอน ก็โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในช่อง Mark TV ครับวันนี้จะมาครับสอนตั้งค่ายิงหัวและการวางเป้าละเอียดนะครับสำหรับมือถือรุ่น
Okay.
vivo นะครับเป็นแผ่นใหม่ล่าสุดอัปเดตล่าสุดนะครับก็สำหรับการตั้งค่านะครับเราเพิ่งกลับมาทำคลิปตั้งค่าครั้งแรกนะครับในรอบเกือบครึ่งเดือนนะครับคนก็
Okay.
ผมอาจจะทำคลิปแนวอื่นเช่นแนวออกกายเยอะนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นอยู่นะครับก็สำหรับแฟนๆ Free Fire ก็อาจจะรอนานหน่อยนะครับคนก็ อาจจะไม่ได้ลืมกันนะครับคนก็กลับมาดูกันบ้างนะครับคนก็มีประมาณนะครับเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าในเกมนะครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามก่อนจะไปดูนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูการตั้งค่าและการวางเป้าในเกมนะครับแต่เราจะมาเน้นการวางเป้าส่วนใหญ่นะครับการตั้งค่าไปดูกันเลยครับคน ก็ผมนะครับก็อาจจะทำคลิป Free Fire ไม่บ่อยเหมือนแต่ก่อนนะครับแทบไม่ได้เล่นเลยประมาณเป็น10 วันแล้ว นะครับคนก็มาการตอบสนองนะครับมองรอบนะครับคนก็แนะนำนะครับคนก็ปรับประมาณ 95 นะครับคนประมาณนี้ส่วนกล้องในดอกนะครับปรับประมาณ 85 นะครับคน แล้วก็ scope คูณ2นะครับคนปรับประมาณ 66 นะครับ สำหรับ scope คูณ4นะครับคนปรับประมาณ 55ลำกล้อง sniper นะครับคนปรับประมาณ 45 นะครับคน มุมมองอิสระนะครับคนก็ปรับประมาณ 77 นะครับคน ก็ต่อไปนะครับการควบคุมนะครับช่วยเล็งให้เปิดปกตินะครับคนปุ่มมีซ้ายแสดงตลอดเปลี่ยนอาวุธด่วนก็ให้เปิดนะครับ reload ด่วนให้เปิดทุกอย่างเปิดเหมือนเดิมนะครับมัวสลัดก็ให้เปิดตรงนี้เปลี่ยนปืนอัตโนมัติก็ให้เปิดนะครับด้านล่างเหมือนเดิมต่อไปนะครับก็การเก็บของก็ตามใจนะครับสำหรับกราฟิกนะครับคนก็แนะนำปรับขั้นสูงนะครับถ้าใครเล่นไหวนะครับเปิดขั้นสูงไปเลยถ้าใครเล่นไม่ไหวก็ปิดหรือเปิด frame rate อย่างเดียวก็ได้หรือปิดหมดเลยก็ได้นะครับก็ใครเล่นไม่ไหวก็ปรับเป็นราบรื่นมาตรฐานนะครับถ้าปรับขั้นสูงไม่เป็นไม่ได้นะครับคนก็ต่อไปนะครับสายการควบคุมนะครับควบคุมของผมก็จะมีการตั้งค่าปุ่มของผมอย่างนี้นะครับการตั้งค่าปุ่มของผมนะครับปุ่มยิงขวาผมปรับประมาณ65นะครับไปปรับตามกันได้นะครับแล้วก็อันนี้คือปุ่มสับปืนด่วนนะครับอยู่ตรงกลางนะครับด้านล่างเป็นปุ่มนั่งนะครับด้านบนเป็นปุ่ม ice wall นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นปุ่ม ปุ่มยิงซ้ายนะครับต่อไปนะครับก็อันนี้ปุ่มวิ่งแล้วก็ด้านบนนะครับเป็นปุ่ม scope นะครับอยู่เหนือ ice wall ไปอีกนะครับต่อไปนะครับอันนี้เป็นปุ่มกระโดดนะครับทุกคนก็อยู่ด้านบนขวานะครับ ผมเล่น4นิ้วนะครับก็ ลองไปปรับตามใช้กันได้นะครับ ก็ต่อไปนะครับคนก็สำหรับการตั้งค่า กราฟิกไปแล้วต่อไปเป็นเสียงหรือว่าระบบสั่นนะครับ จริงๆแล้วก็การเก็บของอัตโนมัตินะครับคนก็ตรงนี้นะครับแนะนำให้ปรับเป็นแบบเร็วนะครับคน ก็ตรงนี้นะครับมันจะมีตั้งค่าอะไรมากมายนะครับไปลองปรับกันดูนะครับคน ส่วนเสียงระบบสั่นอะไรเหมือนเดิมนะครับ ก็มาดูการวางเป้ายิงหัวกันนะครับในเกมนะครับคน ก็สำหรับการวางเป้านะครับขณะผมไม่ได้เล่นนานแล้วครับคนแล้วก็กลับมาเล่นนะครับ ก็สำหรับการยิงหัวก็เหมือนเดิมนะครับ คนยังยิงง่ายแล้วก็ลากง่ายเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป้าด้านบนซ้ายลากขึ้นนะครับ จังหวะการลากนะครับ คนก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะยิงหัวให้แม่นนะครับ คนก็แนะนำให้ฝึกการวางเป้านะครับ แบบยืนนิ่งๆแล้วก็ลองลากดูก่อนนะครับ คนนี่สับปืนด่วนนะครับ ลากไปเอาเป้าด้านข้างลากขึ้นเหมือนตัวเจนะครับ แล้วก็อาจจะเอาเป้าด้านบนซ้ายแล้วก็ลากขึ้นเหมือนกับข้างๆหัวนะครับ จะด้านซ้ายหรือด้านขวาจริงๆก็ได้นะครับ เทคนิคก็คือให้ดูนะครับ ดูเป้าไว้ตรงนี้นะครับ คนก็เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ดูทุกมุมก็สามารถลากได้หมดนะครับ จริงๆแล้ว ต่อให้วางเป้ารอบๆหัวนะครับก็ยิงได้หมดนะครับคนเห็นไหมครับ ผมยิงนะครับลากไปเลยไม่ต้องสนใจว่าจะวางเป้าไปตรงไหนนะครับ ก็แค่เอาบริเวณใกล้ๆนะครับ ให้ชินมือนะครับ แล้วก็ลากขึ้นนะครับ ต่อให้ท่านผู้ชมนะครับ ฝึกฝนนะครับถ้าเก่งชำนาญแล้วยังไงก็ไม่มีทางที่จะ ลากไม่ได้แน่นอนครับ ยังไงก็ลากได้เหมือนเดิมนะครับคุณก็เป้าด้านข้างลากขึ้น ระยะใกล้ๆระยะจูบก็ให้ลากแรงขึ้นนะครับคนก็อาจจะใช้สูตรการวางเป้า เอาเป้าด้านข้างลากขึ้นเหมือนเดิม เพราะว่าจะช่วยทำให้ เป้าไม่ล็อกติดตัวเยอะเกินไปนะครับคนก็คือการเอาเป้าไว้ด้านข้างก่อน เพื่อไม่ให้การล็อกของเป้ามันจะไม่ไปล็อกที่ตัวนะครับ เพื่อให้มันไปล็อกที่หัวในจังหวะลากนะครับคน ก็เป้าด้านข้างลากขึ้นปุ๊บนี่ผมก็ใช้วิธีการเอาเป้าด้านบนหัวลากขึ้นลากลงนะครับ ถ้าเป็นระยะจูบนะครับ มันก็จะเป็นการงัดขึ้นงัดลง แล้วมันจะติดหัวง่ายเหมือนกันนะครับ ก็ลองไปฝึกเล่นดูนะครับ แค่แนะนำให้เล่นทุกวันนะครับ แล้วก็ ฝึกเล่นประจำนะครับ เดี๋ยวก็ลากได้นะครับ การลากหัวก็ง่ายๆนะครับ ก็สำหรับใครที่ปรับ DPI ก็จะเพิ่มความเร็วหน้าจอให้มันลากขึ้นง่ายขึ้น แต่ถ้าไม่ปรับ DPI ก็สามารถลากได้ครับ แต่แค่จะลากยากกว่านะครับคน ก็ลองยิงดูครับ ของผมก็คืออาจจะปรับ DPI หรือไม่ปรับผมก็เล่นได้เหมือนกันนะครับคน แนะนำให้เป้าด้านข้างลากขึ้นตามปกตินะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเกมนี้เป็นเกมล็อกเป้านะครับ ยังไงแล้วนะครับคนก็ยิงตัวยิงหัวมันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวนะครับว่าการที่เรายิงตัวนะครับ ก็ช่วยทำให้ damage มันค่อนข้างเบานะครับ เบากว่ายิงหัวแต่ลักษณะการยิงมันจะง่ายกว่า แล้วก็อาจจะทำให้ศัตรูตายได้ง่ายนะครับ แต่ถ้ายิงหัวแล้วยิงเม็ดเดียวแล้วก็หัวแตกได้เลยนะครับ แต่โอกาสที่จะติดหัวมันจะยากกว่านะครับ เห็นไหมครับคนก็ผมโดดสับปืนยิงปุ๊บก็ติดหัวแดงเถื่อนนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับสายไฮไลท์นะครับคนก็โดดยิงตามปกติปุ๊บหัวแดงเถือกนะครับ ติดง่ายนะครับคน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับเอาจริงแล้วนะครับ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นมือถือรุ่นแค่ vivo นะครับ มันก็จะเป็นรุ่นอื่นมากมายแล้วแต่นะครับ ในโทรศัพท์ลากได้หมดทุกรุ่นนะครับ ก็ทั้งคอมทั้งมือถือจริงๆแล้วใช้สูตรการวางเป้าเหมือนกันนะครับคน ก็ลองยิงดูเห็นไหมครับคนก็เราลองใช้โหมดซ้อมยิงจับเวลาปุ๊บยิงนะครับ อันนี้ปืน FVD แล้วก็ปืนยิงปุ๊บตามปกตินะครับคนนี่เห็นไหมครับคนก็ติดหัวง่ายนะครับ damage ก็แรงนะครับศัตรูตายเม็ดเดียวนะครับคนเห็นไหมครับคนติดง่ายนะครับ ก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วมีสาระหรือชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนก็ใครอยากให้ทำคอนเทนต์ Free Fire อีกก็อย่าลืมเม้นนะครับ เพราะว่าเอาจริงแล้วนะครับคนเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับบวกกับว่าอาจจะ Free Fire มันไม่ค่อยมีอะไรน่าเล่นนะครับคนเอาตรงๆก็คือ มันน่าเบื่อกว่าแต่ก่อนนะครับ มันไม่ค่อยมีอะไรแล้ว ผมก็เลยลองหาคอนเทนต์อื่นมาทำนะครับ อาจจะเห็นคลิปออกกายนะครับ อย่าลืมมาดูด้วยนะครับคนเพราะว่าคลิปพวกนี้มีสาระกับชีวิตประจำวันนะครับ อาจจะแตกต่างจาก สไตล์เดิมที่เราเคยทำมา ผมอาจจะมีคลิปออกกำลังกาย คลิปรีวิวของต่างๆ แล้วก็เป็นคลิปที่ผมแบบเล่นเวทจริงจังนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ทุกคนก็บ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปใหม่นะครับ
Double kill. Double kill.
Yeah, bitch, I'm getting the bag of my dividends. If you want me to talk about it, spend it all and I'm rich again. Fucking with presidents. This my inauguration, feeling elegant. Step on the scene with some off-whites, and then you may just never see my ex again. Hop up in the jet, bitch, I'm hungry for Mexican. 11 hours, I settle in. Bitch, because I've been popping with fresh again. We not cool, you a fan, bitch, I know you a fan. If you go and you say about my messages, I'm not far from the come up, I know they can see it. Touch my ear, started bleeding. I'm talking my shit, all the way that's deceiving. And they gon' talk shit, but you know it's all cap. Bitch, I don't elevate.